ใช่ชอจนบุญครับ
หรือว่าชื่อเราชื่อเดิม
เพชรพิชัยมีนาโยธิน
มาเปลี่ยนสีเสื้อไฟแรกเลยป่ะ
ครับ
อ๋อไฟแรกเลยตอนนี้เราอายุ
19
สูงเท่าไหร่ครับ
172
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55 56
เราหมดสไตล์เลยครับ
เมื่อเขา
แล้วไฟนี้เราไปซ้อมอยู่ที่ไหน
เกียรติทรงฤทธิ์
ออกไปซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ฝึกสอนเราบ้าง
มีศักดิ์เล็กแล้วก็ท็อปกัน
ก็คือเพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรเรนูเคยต่อยเขาไหม
ยัง
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง เขาเป็นมวยสไตล์
เข่าเนี่ย
แล้วเขาชนเขาเลยแล้วนี่เรามีอาวุธอะไรมาเสริมไหมนอกจากเขา
มีหมัดมีศอก
ออกมาครบสูตรเลยว่ากันเถอะแล้วล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิต
รังสิตวันนั้นต่อยกับ
ใจสิงห์
เป้มั่ง
แพ้
พลาดแพ้คะแนน
นอก
ออกไปพลาดโดนอะไรวันนั้น
สอง
ขอหล่นเลยเนาะวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
114
114วันนี้ต่อย113เมื่อกี้สอบหนักยัง
ใช่
เป็นไงเกินหรือขาด
พอดี
มาพอดีเลยมาสบายๆเนาะร่างกายไฟนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์เต็มร้อย
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า
ครับผม
ไม่เกิดกี่ไฟแล้วเนี่ย
3
3ไฟติดเลยวันนี้ก็ต้องเกิดแล้วนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
5 โลได้
5 โลได้แล้วเราไปต่อยที่ เราไปอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์นี่กี่ไฟละ
ไปแรก
ครั้งแรกเลยคือครั้งแรกไปซ้อมที่นู่นแล้วนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลนะ
5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
60 กว่าไป
เราคนจังหวัด ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากกำลังใจด้วยครับวันนี้ทำให้ได้
พร้อมแจ้งเกิดนะวันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยฉลองสีเสื้อใหม่ด้วย
ครับผม ครับผม
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผมเพชรเรนูเกียรติทองยศครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ครึ่งเดือนหน้าครับ
การซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติทองยศครับอยู่ที่
อยู่ที่จังหวัด
เรนูครับ
อยู่ที่จังหวัด
เรนูนครครับ
<laughs> อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะ
ครับ
อยู่ที่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเราบ้าง
พี่ฉัตรเพชรพี่ลาวสตาร์แล้วก็พี่เมืองลาวครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15
เราสูงเท่าไหร่นี่
170
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ55 56เนี่ย
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรพิชัยเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ
เขามวยสไตล์
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขอาวุธบนเวทีเอา
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินคือที่นี่นะวันนั้นต่อยกับ
ครับ กฤษดาแดงรถดีครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะนอกยก3
ชนะนอกไปด้วยเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
111ครับ
111วันนี้113เลยเนาะ
ครับ
ใหญ่ไปไหมหรือว่าเราโตขึ้นด้วย
ก็ ใหญ่ใหญ่ครับแต่ก็พอดีครับ
มาสบายๆเนาะแล้วเมื่อกี้สอบหนักยาง
สอบนะครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
น่าจะขาดไปหน่อย
อ๋อก็คือมาสบาย
ครับ
ร่างกายไฟนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟละประมาณ
14ครับ
14ไฟเอง
ครับ
เราคนจังหวัด
นครพนม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก เชียร์ผมด้วยครับผมมาสู้เต็มที่ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูด้วยนะวันนี้ขอให้น้องโชคดี
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ